บริษัท ช้อปปี้ ประเทศไทย จำกัด
ความเป็นมาขององค์กร ช้อปปี้ เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ ภายใต้บริษัท SEA Group หรือที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อเดิมว่า Garena ก่อตั้งครั้งแรกในปี 2009 โดยฟอเรสลี มหาเศรษฐีแนวหน้าของสิงคโปร์ โดยช้อปปี้เปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการในประเทศสิงคโปร์ ก่อนที่ในปี 2015 จะขยายไปยังประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไต้หวัน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ รวมถึงประเทศไทย โดยช้อปปี้จะมุ่งเน้นไปที่พัฒนาแพลตฟอร์ม โมบาย และโซเชียลมีเดียเป็นหลัก และเริ่มต้นด้วยการเป็น Marketplace โดยมีรูปแบบธุรกิจเป็นแบบ C2C ผู้บริโภคกับผู้บริโภค และต่อมาก็ได้เพิ่มช่องทางมาเป็น B2C ธุรกิจกับผู้บริโภค ในรูปแบบผสมผสานกัน
ผลงานหรือผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น ในปี พ.ศ. 2559 ช้อปปี้ได้เปิดตัวโครงการที่เรียกว่า ช้อปปี้ ยูนิเวอร์ซิตี้ ซึ่งเป็นศูนย์อบรมเชิงปฏิบัติและฝึกหัดเพื่อช่วยผู้ประกอบการค้าในด้านต่างๆ เป็นการสนับสนุนและเสริมสร้างทักษะของลูกค้าโดยเฉพาะผู้ค้ารายย่อยในแบบ C2C ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ให้ตรงตามความต้องการของผู้ค้าในปี พ.ศ. 2561 ได้เปิดตัวช้อปปี้มอลล์ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ช้อปปี้ได้รับรางวัล Top Marketplace ในงาน Priceza E-commerce Awards 2017 ครั้งที่ 2 ซึ่งจัดโดยบริษัท ไพซ่า จำกัด ผู้ให้บริการเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน เครื่องมือค้นหาสินค้าและเปรียบเทียบราคา เมื่อวันที่ 21 สิงหา พ.ศ. 2560 ช้อปปี้ได้เปิดแคมเปญ ช้อปปี้ 9.9 Mobile Shopping Day มหกรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่ในประเทศไทย นับว่าเป็นประเทศที่มีกำลังในการซื้อสินค้าสูง และความสนใจของผู้บริโภคที่หันมาให้ความนิยมในการซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์ที่เติบโตขึ้นทุกปี ช้อปปี้จึงได้ให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้ใช้งานเป็นหลัก รวมทั้งการพัฒนาแพลตฟอร์มให้ตอบสนองต่อผู้ขายและผู้ซื้อ ตลอดจนทำตลาดด้วยการคัดเลือกแบรนด์แอมบาสเดอร์ การจัดสวัสดิการที่โดดเด่นขององค์กร ประกันทันตกรรม การพัฒนาเพื่อความเป็นมืออาชีพ ทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ ประกันสังคม ชั่วโมงทำงานยืดหยุ่น โอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา ประกันชีวิต กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ลาคลอด ประกันสุขภาพ มีโบนัสให้ แต่โบนัสต้องขึ้นอยู่กับผลงานของพนักงาน ถอดบทเรียนนำมาปรับใช้ในสำนักงานภาครัฐ ควรมีการอนุญาตให้พนักงานทำงานนอกสถานที่ได้ เช่น ให้ทำงานนอกสถานที่ได้สัปดาห์ละ 1 วัน พนักงานจะได้ไปนั่งทำงานที่ไหนก็ได้ เพื่อให้พนักงานได้มีสิทธิ์เลือกสถานที่ทำงาน ควรมีสวัสดิการเกี่ยวกับการพัฒนาบุคคลในองค์กรนอกจากการทำงานการอบรม เช่น การอบรมในเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ การพัฒนาบุคลากรในบุคลิกภาพ และในด้านต่างๆ